เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเผยภาพน้องยูจินใกล้จะได้เจอหน้าลูกสาวคนแรกแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวใต้เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตโดยจะมีกำหนดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งล่าสุดคุณแม่คนสวยก็อัปเดตภาพของลูกสาวคนแรกก่อนลืมตาดูโลกให้แฟนๆได้ชมกันโดยเจนนี่ได้โพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูกสาวลงใน ไอ จี Story จะเห็นได้ชัดว่าน้องยูจินแก้มเยอะจ้ำม่ำเลยทีเดียวซึ่งเจนนี่ก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายถึงลูกสาวไว้ว่าหนูน้อยอะไรแก้มเยอะคุณพ่อหมั่นเคี้ยวรอแล้วหนึ่ง ยี่สิบสอง นี้เจอกันนะคะลูกสาวของคุณแม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ